จากคลิปที่แล้วนะครับผมถ้าสมมติว่าใครดูมานะผมก็จะรู้ว่าผมในตั้งหน้าตั้งตารอในการเล่นซีซั่นหนึ่งใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง ของเกม Call of Duty Mobile เป็นอย่างมากนะครับผมก็เรียกได้ว่า Battle Pass มาปั๊บเนี่ยโดนยั่วยวนตกเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยซื้อทันทีเลยนะแล้วผมก็ตั้งใจเก็บเลเวลอย่างมากนะผมเพื่อให้ได้ตัวปืน พี พี เอส เอช มานะครับผมจะได้มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมเลเวล Battle Pass ผมเนี่ยก็อยู่ที่ อ่า เพราะฉะนั้นปืนใหม่ก็ขอยกยกเป็นคลิปแบบหน้าๆไปแล้วกันนะครับผมโอเคนะแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมจะมาบอกของแต่งของตัวปืน FENNEC กันนะฮะเรียกว่าเป็นสายที่แบบ ดุเดือดใช้เล่นนะครับผมเดินกราดยิงได้เลยนะครับไม่ต้องเล็งยิงนะครับผมกราดยิงให้หมดแม็กไปเลยผมซึ่งจะมีของแต่งอะไรยังไงบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับคีย์หลักที่สำคัญอย่างแรกเลยนะผมในสิ่งอื่นใดเลยนะผมคือในเรื่องของ perk นั่นเองนะครับผมแนะนำเป็น perk Akimbo นะครับเพื่อที่จะได้ตัวปืนเนี่ยจะได้ถือสองกระบอกนั่นเองนะฮะทำให้เวลาเรายิงเนี่ยกระสุนมันจะรูดปรื๊ดไวมากนะผมแต่ข้อเสียก็คือ damage ลดลงแล้วก็ reload ช้าขึ้นนะครับผมซึ่งผมบอกตรงว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะครับเพราะว่าเรารูดศัตรูเนี่ยปรื๊ดเดียวตายเลยผมอีกทั้งกระสุนเราเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ reload ช้าไปก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลเนาะแต่ในทางกลับกันกระสุนเราก็มากขึ้นในการสังหารศัตรูเนี่ยได้ว่องไวมากขึ้นนะครับโอเคนะแล้วก็ในเรื่องของ damage ที่เราลงไปเนี่ยเราถือสองกระบอกอัตราการลั่นกระสุนสองกระบอกคู่เนี่ยรวมกันปรื้อศัตรูก็ตายภายในแป๊บเดียวเลยเดียวเชียวนะครับผมโอเคนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถ้าจาก perk นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของเลเซอร์ก่อนเลยนะครับผมเลเซอร์นะครับ เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนั่นเองนะครับเพราะว่าเราถือแบบคู่แล้วใช่ไหมการที่ติดตั้ง perk Akimbo ไปเนี่ยมันจะทำให้เราซูมไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเสริมในเรื่องของความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอีกทางนะครับมันยังช่วยในเรื่องของความ delay เมื่อวิ่งยิงที่ลดลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความ delay เมื่อวิ่งคืออะไรนะผมคือสมมติว่าท่านผู้ชมกดวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมครับผมเวลาลากนิ้วไปแบบสุดๆแล้วมันวิ่งอยู่เนี่ย เวลาท่านผู้ชมกดยิงอีกครั้งนะครับผมมันจะชักปืนขึ้นมายิงได้ว่องไวมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเขาเรียกได้ว่าเหมาะสมสำหรับสายรูดปราดรูดปราดปื๊ดปื๊ดเลยเดียวเชียวนะครับผมเพราะมันจะสร้างความว่องไวให้เราเนี่ยได้มากเลยนะผมโดยเฉพาะในเรื่องของความว่องไวในการฆ่าศัตรูให้ตายนะครับผมโอเคนะโดยข้อเสียก็เห็นเลเซอร์ช่วยเล็งซึ่งให้ศัตรูเห็นไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราฆ่าศัตรูด้วยชุดเดียวแบบปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดจบในทันทีนะครับผมเรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับปากกระบอกนะครับผม เอ็ม ไอ พี Light Flash Guard นะครับผมเพื่อหนึ่งนะครับเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะส่วนในเรื่องของข้อดีในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอันนี้ก็เหมือนเป็นข้อดีที่เสริมมานะแต่ว่าเราใช้ไม่ได้นะผมหรือว่าเป็นข้อดีที่ไม่มีประโยชน์นะฮะส่วนข้อเสียเรื่องของเวลาเล็งยิงจะบ่มครับอันนี้ก็ไม่ส่งผลกับเราเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นของแต่งที่ไม่มีข้อเสียเลยมีแต่ข้อดีนะผมคือในเรื่องของความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงที่เราต้องการนะครับผมเรียกได้ว่าดีงามมากนะครับแล้วก็ได้ข้อดีเสริมอีกนิดนึงคือในเรื่องของซ่อนแสงปลายกระบอกนั่นเองซ่อนแสงปลายกระบอกคืออะไรนะผมคือสมมติว่าเวลาเรายิงใช่ไหมฮะมันจะมีแสงปลายกระบอกแบบแฟบ ปั๊บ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 อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าซ่อนแสงปลายกระบอกปั๊บมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเราแอบเนียนอยู่เนี่ยศัตรูอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับผมหรือแบบไม่รู้จังหวะว่าตอนนั้นเราทำอะไรอยู่นะฮะบางทีถ้าสมมติว่าเรายิงแล้วเนี่ยไม่เห็นศัตรูไม่เห็นแสงปลายกระบอกเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรา reload อยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะสร้างความสับสนให้ศัตรูได้ด้วยนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากปากกระบอกนะครับผม magazine นะครับผมผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ Extended Mag A เพื่อเพิ่มความจุ magazine ไปสิบนัดนั่นเองนะผมซึ่งถ้าถือคู่มันก็จะบวกไปยี่สิบนัดนะครับข้อเสียคือความเร็วที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเร็วเราจะบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคุ้มไหมบอกตรงว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่าตัวปืน FENNEC นะครับผมเวลาเราเอาไปใช้จริงใช่ไหมเราจะเน้นลูดปลื้ลูดปลื้ศัตรูอย่างเดียวเลยนะครับผมคราวนี้แหละด้วยความที่ตัวปืน FENNEC มันลั่นไวนะครับผมถ้าเราพลาดทีเนี่ยคือพลาดเลยนะฮะในทางกลับกันถ้าเรามีจำนวนกระสุนมากขึ้นนะครับมันก็จะค่อนข้าง make sure ว่าเราสามารถสังหารศัตรูคนนี้ได้นะผมคือกดยิงค้างแล้วก็ใช้นิ้วซ้ายเดินลากเป้าหาศัตรูเลยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมแล้วแต่คนถนัดเลยนะแต่ผมบอกตรงว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะมันเผื่อจังหวะที่เรายิงไม่โดนศัตรูได้ด้วยนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้ชัวร์มากขึ้นนะครับแล้วพอฆ่าศัตรูเสร็จแล้วก็ค่อยหาจังหวะมา reload นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเวลา reload เนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากกับเราเท่าไหร่เนาะโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก magazine นะครับผมผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับ เป็น Merge Force Grip นะครับผมโดยที่ผมแนะนำนะครับเพราะมันเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นเดียวที่บวกในเรื่องของความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะถึงจะเป็นบวกมาเพียงแค่แบบเศษเสี้ยวหนึ่งเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เถอะนะครับผมแต่สุดท้ายมันก็บวกอยู่ดีนะครับแต่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันแบบยังไงก็ไม่คุ้มค่าอะไรแบบนี้นะผมถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่คุ้มค่าเนี่ยให้เปลี่ยนจากใต้ลำกล้อง Merge Force Grip อันนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นลำกล้องปืนแทนนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel เพื่อเพิ่ม Rate Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ถ้าคราวนี้สมมติว่าใครยังไม่จุใจอีกยังรู้สึกมันยังไม่จุใจอะพี่ขอหนักๆกว่านี้ผมแนะนำอีกชิ้นนะครับผมถ้าจากลำกล้องปืนก็จะเป็น grip หลังนะครับผมเป็น Stipple Grip Tape เพื่อลดความ delay เมื่อวิ่งยิงลงไปอีกนั่นเองนะฮะคราวนี้จะเลือกติดตั้งยังไงดีระหว่างหนึ่งนะครับผมใต้ลำกล้อง Merge Force Grip นะครับสองนะฮะลำกล้องปืน เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel นะครับและสาม Stipple Grip Tape นะครับผมโอเคเรามาพูดถึงใต้ลำกล้องปืนกันก่อนดีกว่านะครับใต้ลำกล้องปืนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ยิงลูดปราดปลื้อปราดปืนและต้องการค่าความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงให้เสริมเข้าไปได้เยอะมากที่สุดนะครับผมวิธีการทดลองง่ายมากเลยนะผมไม่ได้ผู้ชมติดสี่ชิ้นแรกอย่างผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ติดใต้ลำกล้องนะฮะแล้วลองยิงดูว่ามันโอเคไหมถ้าโอเคใต้ลำกล้องนี้ก็ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าค่าศัตรูเนี่ยแบบอืมอะไรมันไม่ค่อยโอเคนะครับผมคือในเรื่องของระยะ damage เนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนจากใต้ลำกล้องไปติดตั้งลำกล้องปืนแทนนะครับผมเพราะว่าตัวลำกล้องปืน เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel เนี่ยมันช่วยบวกระยะ damage มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแต่ผมบอกตรงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยมันมีผลประมาณสัก สองถึงสาม เมตรประมาณนี้นะครับผมประมาณสองเมตรแบบเนี้ยมันเหมือนจะน้อยใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างส่งผลอยู่นะครับผมเพราะว่าตัวปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยเราเข้าปลูกระยะใกล้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเพิ่มระยะ damage เนี่ยติดตั้งลำกล้องปืน เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel ไปเลยนะครับผมโอเคนะแล้วคราวนี้ในเรื่องของ grip หลังนะฮะ Stipple Grip Tape เนี่ยเราควรจะเลือกใช้มันอะไรยังไงตอนไหนดีนะผมวิธีการเลือกนะฮะถ้าท่านผู้ชมเป็นสายที่ต้องการจะแบบเดินบวกใกล้ๆนะฮะยังไงก็จะเดินบวกใกล้ๆให้ได้กดยิงปั๊บก็ปืนเนี่ยจะต้องเด้งขึ้นมายิงศัตรูเลยอะไรแบบนี้นะฮะผมแนะนำเลยนะครับ Stipple Grip Tape ไปเลยนะครับผมโอเคนะฮะง่ายมากนะผมเพราะฉะนั้นของแต่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงตามรูปแบบการเล่นแต่ละคนไปนะครับผมโอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับผมสามชิ้นนี้เนี่ยมันมีข้อดีในส่วนของมันเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูว่ารูปแบบการเล่นของท่านผู้ชมเป็นแบบไหนแล้วเราค่อยเลือกแต่งเอานะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับการแต่งปืน FENNEC นะครับผมก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าสมมติว่าอยากดูการแต่งปืนสนุกๆแบบนี้เนี่ยหรือการแต่งปืนอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาคุยพูดคุยกันได้นะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมร่วมสร้าง community กันเนาะเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่อยากจะสนับสนุนช่องเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยก็สามารถสมัครสมาชิกช่องมาได้หรือ donate เงินมาได้นะผมโดยตรงเลยนะครับผมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。